ตอนที่ 45 โอกาสเรียนรู้ เสียงร้องโหยหวนของหมีโลหิตดังไปทั่วบริเวณ เพียงไม่กี่อึดใจต่อมาร่างของสัตว์อสูรตนนั้นค่อยๆถูกแผดเผาจนไม่เหลือแม้แต่เศษซากซึ่งเกิดจากเวทอัคคีสังหารซึ่งเป็นเวทธาตุไฟของผู้ใช้เวทขั้นกลาง แต่ภาพดังกล่าวที่ปรากฏกลับทำให้หลี่ฟางซิ่นนึกถึงภาพเหตุการณ์ในอดีตซึ่งเป็นภาพของสัตว์อสูรทั้ง7ตัวที่ได้กระโจนเข้าหานางกลับสลายหายไปคล้ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ นางจึงได้กล่าวถามบุรุษเบื้องหน้าออกไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเสมือนไม่เชื่อในสิ่งที่นางคิด จะเจ้าเป็นผู้ช่วยเหลือข้าในครั้งที่แล้ว เมื่อจูเย่เว่ได้ยินคำกล่าวถามหาได้ตอบกลับนางไปเพียงยกมุมปากยิ้มขึ้นเล็กน้อยก่อนที่จะกล่าวบางสิ่ง ดูเหมือนเฟยซิ่วจะตามพวกเรามาทันแล้วพร้อมหันหลังกลับไปยังทิศทางที่ชายร่างใหญ่ผู้หนึ่งกำลังมุ่งตรงเข้ามาทิ้งให้หลี่ฟางซิ่นที่ยังคงครุ่นคิดกับตัวเองเอาไว้เบื้องหลัง เมื่อเฟยซิ่วได้หยุดอยู่เบื้องหน้าจูเย่เว่จึงได้กล่าวออกไปทันที ข้าเสร็จธุระภายในป่าลมหวนแห่งนี้แล้วพวกเราจะเดินทางกลับทันทีแล้วค่อยหยุดพักบริเวณชายป่าในคืนนี้แม้ตอนนี้จะเป็นเวลาพลบค่ำซึ่งความมืดมิดเริ่มปกคลุมไปทั่วทั้งผืนป่าแต่การเดินทางกลับเขาไม่จำเป็นต้องหลบเลี่ยงสัตว์อสูรดังเช่นยามที่เข้ามาครั้งแรก เมื่อเฟยซิ่วได้ยินในสิ่งที่นายน้อยกล่าวก็หาได้ทักท้วงแต่อย่างใดมันเชื่อว่าการตัดสินใจของนายน้อยเป็นสิ่งดีที่สุดแต่หลี่ฟางซิ่นเมื่อได้ยินประโยคเมื่อครู่กลับได้สติขึ้นมาจึงคิดกล่าวบางอย่างออกไปเพราะการเดินทางในป่าที่มืดมิดเช่นนี้อาจพบเจอกับอันตรายเป็นจำนวนมาก แต่เมื่อจะกล่าวออกไปกลับต้องหยุดลงเนื่องจากภาพที่เขาจัดการสัตว์อสูรระดับวิญญาณขั้นที่3ลงอย่างง่ายดายเสียจนนี้ต้องหันไปเหลือบมองได้ผุดขึ้นมาทำให้คำที่จะกล่าวออกไปเมื่อครู่กลับต้องกลืนลงลำคอไป เมื่อเฟยซิ่วสังเกตเห็นท่าทางของแม่นางน้อยตระกูลหลี่ที่แปรเปลี่ยนจากหญิงสาวที่มักกล่าวขัดนายน้อยอยู่ตลอดกลับกลายเป็นเชื่อฟังอย่างว่าง่ายใบหน้ามันเริ่มปรากฏรอยยิ้มขึ้นอีกครั้งพร้อมหันมองไปยังนางหลี่ฟางซิ่นสัมผัสได้ถึงสายตาดังกล่าวที่จ้องมองมายังนางทำให้นางทราบได้ทันทีว่าตัวข้ารับใช้ผู้นั้นคิดสิ่งใดจึงถลึงตาดวงโตจ้องมองไปยังเฟยซิ่วด้วยความหงุดหงิดอยู่ภายใน เมื่อเรื่องทุกอย่างจบลงจูเย่เว่จึงรีบนำทั้งสองออกเดินทางต่อเพราะคาดว่าหากเดินทางในตอนนี้คงใช้เวลาไม่เกิน2ชั่วยามจึงสามารถถึงแนวชายป่าได้ แม้หนทางภายในป่าลมหวนยามค่ำคืนจะมืดมิดอย่างมากแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางด้วยเวทค้นหาของระดับผู้ใช้เวทขั้นกลางที่ตรวจสอบได้ไกลถึงระยะ10 ลี้ทำให้จูเย่เว่สามารถใช้เวทอัคคีสังหารฆ่าเหล่าสัตว์อสูรที่อยู่ห่างออกไปโดยที่สัตว์อสูรเหล่านั้นไม่แม้แต่จะทราบว่าพวกมันได้ตกตายไปด้วยเหตุใด ซึ่งขณะที่เดินทางจูเย่เว่ใช้เพียงพลังกายเท่านั้นหาได้หมุนเวียนลมปราณเวทหรือทักษะขึ้นมาเพราะต้องปรับความเร็วให้เทียบเท่าหลี่ฟางซิ่นในขณะเดินทางทำให้หลี่ฟางซิ่นและเฟยซิ่วยังคงไม่สามารถสัมผัสได้ถึงระดับพลังของจูเย่เว่ได้เช่นเดิม หลี่ฟางซิ่นที่ได้ติดตามอยู่ด้านหลังยังคงตื่นตะลึงกับภาพเบื้องหน้าของนางที่สัตว์อสูรทุกตัวที่อยู่ในเส้นทางกลับถูกสังหารด้วยลูกไฟเหล่านั้นอย่างง่ายดายคล้ายเพียงแค่ใช้สายตาจ้องมองก็สามารถส่งพวกมันให้ตกตายลงจนไม่เหลือแม้แต่เศษซากทำให้นางเผลอกล่าวถามจูเย่ว่าออกไปด้วยเสียงอันบางเบาอย่างไม่ทันรู้ตัว มันคือทักษะโจมตีเช่นใดกันทำไมข้าไม่สามารถสัมผัสได้ถึงการหมุนเวียนของพลังลมปราณแม้แต่น้อยหลี่ฟางซิ่นไม่สามารถระงับความสงสัยที่เกิดขึ้นมาภายในจิตใจเพราะทักษะที่รุนแรงถึงขั้นนั้นกลับปลดปล่อยออกมาโดยง่ายมิต่างอันใดจากการหายใจ เฟยซิ่วที่ได้ยินแม่นางน้อยตระกูลหลี่กล่าวถามได้เงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจเพราะตัวมันเองก็สงสัยเป็นอย่างมากเช่นกัน เมื่อได้ยินคำถามจูเย่เว่ได้หันไปยังนางพร้อมกับเอียงศีรษะเล็กน้อยแล้วกล่าวออกมา มันเป็นทักษะลับของข้า เจ้าสนใจที่จะเรียนรู้มัน หลี่ฟางซิ่นจึงชะงักไปชั่วขณะเมื่อได้ยินคำตอบเช่นนั้นกลับมา ครู่ต่อมานางค่อยๆส่ายศีรษะเพื่อปฏิเสธคำถามของจูเยเว่พร้อมกล่าวออกมา ในเมื่อมันเป็นทักษะลับของเจ้า ข้าคงมีกล้าที่จะให้เจ้าสอน เพราะตัวนางเป็นหนี้ชีวิตบุรุษผู้นี้ถึงสองครั้ง ถ้ายังกล้ากล่าวให้ตัวเขาสอนทักษะลับให้แก่นาง แล้วชาตินี้ จะมีปัญญาใช้หนี้บุญคุณแก่เขาได้อย่างไร แต่เมื่อสิ้นเสียงหลี่ฟางซิ่นกลับเป็นเสียงของลี่อินที่ดังขึ้นมาภายในดวงจิต ชิถึงกลับกล้าเอาทักษะลับของตนมาหลอกล่อหญิงสาวได้เช่นนี้เจ้าช่างเป็นบุรุษที่มักมากในกามนัก เมื่อลี่อินเห็นบุรุษผู้นี้ถึงขั้นเอาทักษะลับของตนออกมาล่อลวงหญิงสาวทำให้นางอดไม่ได้ที่จะกล่าวต่อว่าออกมา แค่แค่แค่เมื่อได้ยินคำกล่าวว่าอย่างไม่คาดคิดถึงขั้นทำให้จูเยเวต้องสำลักเพราะเขาหาได้มีความคิดเช่นนั้นแต่อย่างใด ซึ่งตัวเขาเพียงแค่ต้องการชดใช้บางสิ่งให้แก่แม่นางตระกูลหลี่ผู้นี้บ้างเพียงเท่านั้น ในเมื่อตนเองเป็นต้นเหตุให้นางต้องมาเผชิญอันตรายยังป่าแห่งนี้ จึงได้กล่าวอธิบายแก่ลี่อินภายในจิตใจ ทักษะลับของข้าถึงแม้อยากจะฝึกฝนแต่ถ้าหากไม่มีวาสนาก็มิอาจที่จะเรียนรู้ได้หากคนผู้นั้นไม่เป็นภัยต่อข้าและปฏิบัติต่อข้าด้วยดีข้าย่อมมอบโอกาสให้ เพราะว่าทักษะเวทของจูเยเวจำเป็นต้องมีพลังอำนาจจิตเสียก่อน และยังต้องมีความเข้ากันได้กับธาตุภายในโลกแห่งนี้อย่างน้อยหนึ่งธาตุจึงสามารถเริ่มต้นฝึกฝนได้ ในโลกที่จูเยเวจากมาผู้คนภายในโลกใบนั้นแทบทุกคนต่างใช้เวทได้ราวกับเป็นเรื่องธรรมดา หาได้วิเศษแต่อย่างใดเพราะประชากรในโลกแห่งนั้นนับร้อยล้านคนที่มีระดับพลังเวทอยู่ในขั้นที่1ถึง3ส่วนขั้นที่4ถึง5นั้นทั่วทั้งโลกมีไม่ถึง1ล้านคน แต่มีเพียงแค่พันคนจากประชากรทั้งหมดนับพันล้านที่สามารถเข้าถึงระดับพลังเวทขั้นที่6ถึง7และเขาเป็นเพียงผู้เดียวในประวัติศาสตร์ของโลกใบนั้นที่ไปถึงระดับพลังเวทขั้นที่8ฉะนั้นการที่ตัวเขาจะสอนใครสักคนเพื่อใช้เวทหาได้สร้างความกังวลใจใดๆแก่ตนแม้แต่น้อย หากผู้นั้นมิใช่ศัตรู หมายความว่าเจ้าสามารถสอนให้แก่ข้าได้เช่นกันใช่หรือไม่ เสียงสดใสของลี่อินดังขึ้นมาเพราะนางเองก็สามารถสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดในทักษะที่บุรุษผู้นี้ใช้ออกมา จึงคิดว่าหากมีโอกาสที่จะเรียนรู้คงเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อย ตอนที่ 46 เพียงขยะ ความประหลาดใจปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าของจูเยเวเพราะไม่คิดว่าสตรีที่ทรงพลังผู้นี้กลับสนใจทักษะเวทของตนเช่นกัน จึงยกมุมปากยิ้มขึ้นพร้อมกล่าวขึ้นมาภายใน ต้องดูว่าเจ้ากระทำตัวเช่นไรต่อข้าเพราะหากใช้เรื่องดังกล่าวทำให้แม่นางผู้มีอารมณ์แปรปรวนผู้นี้เชื่อฟังตนได้คงดีไม่น้อย แต่เมื่อลี่อินยินคำกล่าวที่แสดงออกเสมือนผู้อยู่เหนือกว่าทำให้นางหงุดหงิดขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ เชอะข้าก็เพียงกล่าวถามไปอย่างนั้น คิดหรือว่าข้าต้องการเรียนรู้ทักษะเพียงระดับนี้ของเจ้า หลังจากที่ได้ยินในสิ่งที่ลี่อินกล่าวออก เขาทำได้เพียงแต่ลอบถอนหายใจพร้อมส่ายศีรษะไม่กล่าวสิ่งใดกับนางอีก เมื่อจูเยเวได้นำทางทั้งสองออกมาจากภายในป่าลมหวน ตัวเขาสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างจึงได้กล่าวบอกแก่เฟยซิ่วออกไป รู้สึกว่าม้าที่เจ้าได้ผูกเอาไว้ พวกมันได้หายไป หลังจากที่เฟยซิ่วได้ยินนายน้อยกล่าว จึงรีบไปยังบริเวณที่ได้ผูกม้าเหล่านั้นเอาไว้ เมื่อไปถึงก็พบเจอกับรอยเลือดที่เปรอะเปื้อนไปทั่วบริเวณ สามารถคาดเดาได้ทันทีว่าคงถูกสัตว์อสูรบริเวณนี้พบเจอเข้า แล้วจับกินเป็นอาหาร นายน้อย เป็นอย่างที่ท่านบอกดูเหมือนว่าพวกมันจะถูกสัตว์อสูรจับกินเป็นอาหารไปแล้วขอรับ เฟยซิ่วไม่ได้ประหลาดใจจากสิ่งที่จูเยเว่กล่าวที่คล้ายรู้อยู่ก่อนแต่กลับถามออกไปด้วยน้ำเสียงเป็นกังวลแทน เราจะทำเช่นไรดีนายน้อย เพราะหากไม่มีพาหนะในการเดินทางคงทำให้นายน้อยต้องลำบาก แต่จูเยเวหาได้รู้สึกกังวลอยู่ภายใน ความจริงแล้วหากเขาออกเดินทางเพียงลำพังและใช้ความเร็วสูงสุดคงใช้เวลาไม่ถึง10วันเพื่อเดินทางถึงเมืองแสงอรุณแต่การคัดเลือกเข้าร่วมสำนักจันทร์กระจ่างยังคงเหลือเวลาถึง25วันกว่าจะถึงเวลาที่บิดาได้แจ้งเอาไว้ ถึงแม้จะมีหลี่ฟางซิ่นที่มีระดับพลังอ่อนด้วยที่สุดจะทำให้เดินทางล่าช้าไปบ้างแต่ตัวเขาคิดว่าสามารถที่จะเดินทางไปได้ทันเวลาจึงกล่าวบอกแก่เฟยซิ่วและหลี่ฟางซิ่นด้วยน้ำเสียงไม่ทุกข์ร้อน นี่ก็ดึกมากแล้วพวกเราพักอยู่บริเวณนี้ก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทางหลังจากกล่าวจบจูเยเว่ได้หยิบของบางสิ่งออกจากแหวนมิติของตนพร้อมกล่าวขึ้นมาอีกครั้ง แม่นางหลี่เฟยซิ่วพวกเจ้ามารับของสิ่งนี้ไปเมื่อหลอมรวมมันแล้วเสร็จน่าจะสามารถทำให้พวกเราเดินทางได้เร็วขึ้นอีกมากต้นหญ้าสองต้นที่อยู่ในมือของจูเยเว่ได้ปลดปล่อยพลังงานฟ้าดินอย่างเข้มข้นออกมา แน่นอนว่ามันคือหญ้าวิญญาณขจีที่ตัวเขาได้เสี่ยงตายเพื่อให้ได้มันแต่กลับไม่คิดว่าพวกมันจะไม่มีประโยชน์ใดๆแก่ตนแล้วเพราะด้วยพลังของลมปราณเวทที่ทำให้ระดับพลังของเขาเทียบได้กับเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่4ถึงแม้จะดูดซับพวกมันเข้าไปก็มิต่างอันใดกับน้ำเพียงหนึ่งหยดในบ่อจึงคิดว่าการนำออกมาให้พวกเขาทั้งสองจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่ตนเองได้ใช้มัน เมื่อหลี่ฟางซิ่นเห็นสมุนไพรที่อยู่ในมือจูเยเว่ดวงตาที่กลมโตอยู่แล้วของนางกลับโตขึ้นยิ่งกว่าเดิมเพราะสมุนไพรเบื้องหน้ามันคือสิ่งที่นางตามหาแม้ในตอนแรกจะคิดว่าไม่มีวาสนาที่จะได้มันมาครอบครองแต่ใครจะไปคิดว่านายน้อยตระกูลเฟยที่ตนเคยรังเกียจกลับหยิบยื่นออกมาให้นางและข้ารับใช้คล้ายเป็นเพียงหัวผักกาดทำให้นางต้องการที่จะพูดอะไรบางอย่างออกมา ค่ะข้าแต่ไม่ทันที่นางจะได้กล่าวอะไรออกไปเสียงข้ารับใช้ด้านข้างกลับดังสอดแทรก ขอบคุณท่านมากขอรับนายน้อยเป็นน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกมีความสุขแม้ตัวมันไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทนจากการดูแลนายน้อยแต่ดูเหมือนนายน้อยจะเห็นถึงสิ่งต่างๆที่ตนได้กระทำจึงได้มอบของสิ่งนี้ให้เป็นรางวัลมันสามารถสัมผัสได้ทันทีว่าสมุนไพรเบื้องหน้าสามารถทำให้มันก้าวผ่านระดับได้อย่างแน่นอนจึงรีบยื่นมือออกไปหยิบหญ้าวิญญาณขจีอย่างไม่เกรงใจ จูเยเว่ไม่ได้แปลกใจกับท่าทีของเฟยซิ่วเพราะข้ารับใช้ผู้นี้อยู่กับตนเองมานานแม้จะทำให้รู้สึกหงุดหงิดบ้างในบางครั้งแต่ก็หาได้มีประสงค์ร้ายแก่ตนเมื่อจูเยเว่หันกลับไปมองยังแม่นางน้อยตระกูลหลี่อีกครั้งที่ตอนนี้ยังคงมีท่าทีสับสนเขาจึงได้เอ่ยออกไป เจ้าสามารถนำมันไปใช้ก่อนได้แล้วค่อยตอบแทนข้าในภายหลังแม้ว่าหลี่ฟางซิ่นได้ยินประโยคดังกล่าวยังคงไม่รู้สึกสบายใจเพราะหากรับหญ้าวิญญาณขจีต้นนี้มาอีกทั้งยังมีบุญคุณชีวิตถึงสองครั้งตัวนางคิดนึกไม่ออกเลยว่าต้องตอบแทนเช่นไรถึงจะเพียงพอหรือว่า นางต้องตอบแทนด้วยร่างกายของนางเพียงคิดถึงเรื่องดังกล่าวใบหน้าของหลี่ฟางซิ่นก็ร้อนเผาขึ้นมา แต่เมื่อจูเยเว่เห็นท่าทีที่นางแสดงออกกลับคิดว่าตัวนางอายเกินกว่าที่จะรับเอาไว้จึงได้กล่าวออกไป สมุนไพรพวกนี้มันไม่มีประโยชน์อันใดต่อข้าอีกหากเก็บไว้ก็คงเป็นเพียงขยะในพื้นที่แหวนมิติของข้าเท่านั้นเขาได้กล่าวออกไปโดยไม่คิดอะไรเพื่อให้นางนั้นสบายใจในการนำมันไปใช้เพื่อยกระดับพลัง แต่เมื่อหลี่ฟางซิ่นได้ยินใบหน้าที่แดงขึ้นมันคล้ายเขินอายกลับแปรเปลี่ยนอีกครั้งพร้อมถลึงตามองไปยังบุรุษเบื้องหน้าด้วยความโมโหสมุนไพรที่มีค่าระดับนี้เจ้ายังบอกว่าเป็นเพียงขยะหากตัวนางรับเอาไว้ไม่ใช่ว่านางได้รับขยะมาจากนายน้อยผู้นี้หรืออย่างไรกันแต่เมื่อนางเหลือบตามองไปยังสมุนไพรที่อยู่ในมือของจูเยเวอีกครั้งหลี่ฟางซิ่นได้กัดริมฝีปากอันเรียวบางสีชมพูอ่อนของนางพร้อมกล่าวออกมา ในเมื่อเจ้าเห็นมันเป็นเพียงแค่ขยะไม่มีค่าอันใดเช่นนั้นข้าจะยอมรับมันไว้ก็แล้วกันเพราะถึงอย่างไรตัวนางก็ไม่สามารถหักห้ามใจในหญ้าวิญญาณขจีนี้ได้จริงๆเพราะมันสามารถทำให้นางทะลวงไประดับเชื่อมโยงชีพจรได้พร้อมกับยื่นมือไปคว้ายังสมุนไพรดังกล่าวอย่างรวดเร็ว จูเยเวที่ได้เห็นถึงท่าทีและน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปมาของสตรีเบื้องหน้าทำให้อดนึกคิดอยู่ภายในไม่ได้ว่าเหตุใดสตรีในโลกใบนี้อารมณ์ช่างแปรปรวนยิ่งนักยากที่จะเข้าใจในความคิดของพวกนางได้จริงๆ เพราะทั้งลี่อินและหลี่ฟังสิ้นตัวเขาต้องการที่จะทำดีต่อนางเพื่อแก้ไขเรื่องราวที่ผิดพลาดในอดีตที่ตนและมารดาเป็นผู้ก่อแต่ทำไมพวกนางกลับแสดงออกมาเหมือนตนได้กระทำเรื่องเลวร้ายต่อพวกนางแต่จูเยเวหาได้เก็บเรื่องดังกล่าวมาคิดให้วุ่นวายเพราะคิดว่าเรื่องเช่นนี้คงต้องใช้เวลา ตอนที่ 47 สงสัย พวกเจ้าหาสถานที่เพื่อบ่มเพาะเถอะข้าจะคุ้มกันให้ในระหว่างนี้ เขากล่าวออกไปเพื่อให้ทั้งสองได้ดูดซับสมุนไพรดังกล่าว เมื่อได้ยินดังนั้นหลี่ฟางซินและเฟยซิ่วต่างหาสถานที่ที่ไม่ไกลออกไปเพื่อหลอมรวมและยกระดับพลัง จุดเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วยามพลังงานรอบตัวของหลี่ฟางซินเริ่มหนาแน่นขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อจูเยเว่สังเกตไปยังนางจึงทราบได้ทันทีว่าตัวนางนั้นได้ทะลวงระดับเข้าสู่ขั้นเชื่อมโยงชีพจรแล้ว แต่หลี่ฟางซินยังคงบ่มเพาะต่อไป แม้จะทะลวงระดับแล้วก็ตามเพราะยังคงหลอมรวมสรรพคุณภายในสมุนไพรไม่หมด จุดครึ่งชั่วยามต่อมาพลังงานที่หนาแน่นกว่าเมื่อครู่ได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างของเฟยซิ่ว ระดับพลังของตัวมันในยามนี้ได้ทะลวงเข้าสู่เชื่อมโยงชีพจรขั้นที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อบ่มเพาะไปอีกหนึ่งแค่อจึงได้ลุกขึ้นมาพร้อมหันหน้าไปยังนายน้อยด้วยความรู้สึกปลาบปลื้มอยู่ภายใน จูเยเว่พยักหน้ารับเล็กน้อยก่อนสังเกตไปยังหลี่ฟางซิ่นอีกครั้งที่ตอนนี้กำลังจะทะลวงระดับเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่2พลังลมปราณที่เหนือกว่าเฟยซิ่วเมื่อครู่ได้ถูกรวบรวมเข้าไปยังร่างของนางเพราะด้วยพรสวรรค์ที่เหนือกว่าขั้นเดียวกันถึง2ระดับทำให้ถึงแม้ระดับของนางจะด้อยกว่าเฟยซิ่ว1ขั้นแต่กลับแข็งแกร่งกว่าเมื่อยามทะลวงผ่านไปเพียงไม่นานร่างที่งดงามเริ่มลุกขึ้นมาด้วยรอยยิ้มที่แลดูคล้ายนางสวรรค์เป็นรอยยิ้มที่มาจากความรู้สึกภายในที่มีความสุขจนไม่สามารถจะเอ่ยเป็นคำพูดได้ เมื่อหลี่ฟางซิ่นสัมผัสได้ถึงสายตาที่มองมาจึงได้หันไปยังทิศทางดังกล่าวพร้อมรอยยิ้มอันมีเสน่ห์ที่สามารถสะกดสายตาของชายหนุ่มให้ตกอยู่ในความห่อลุ่มหลงได้อย่างไม่ยากเย็นเพียงแค่มองผ่านเป็นเพราะนางได้ทะลวงมาถึงระดับเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่2ในคราเดียวทำให้อารมณ์ที่ไม่พอใจก่อนหน้าได้มลายหายไปจนหมดสิ้นพร้อมกล่าวออกมา ถึงแม้คำขอบคุณของข้าจะไม่มีค่าอันใดต่อเจ้าแต่ข้าก็ยังคงต้องกล่าวขอบคุณเจ้าอีกครั้งน้ำเสียงที่นุ่มนวลแอละอ่อนหวานถูกเอ่ยออกมาถึงแม้นายน้อยผู้นี้จะเลวร้ายเป็นอย่างมากจากสิ่งที่ผู้คนได้กล่าวถึงแต่เมื่อนางได้สัมผัสด้วยตนเองกลับแตกต่างจากที่ได้ยินราวกับไม่ใช่บุคคลเดียวกันทำให้เกิดความรู้สึกอันแปลกประหลาดที่ไม่คุ้นเคยขึ้นมาภายในจิตใจเมื่อหลี่ฟางซิ่นกล่าวขอบคุณแก่เขาแล้วจึงหันหน้าที่เริ่มแดงระเรื่อยออกของนางไปยังทิศทางอื่น แต่จูเย่เวหาได้คิดมากกับท่าทีที่หลี่ฟางซิ่นแสดงออกซึ่งหาใช่เรื่องที่แปลกแต่อย่างใดเพราะตัวเขาทราบดีถึงสิ่งเลวทรามที่จิตวิญญาณในอดีตได้กระทำทำให้ชื่อเสียงในเมืองแสงอรุณเรียกว่าไม่ต่างอันใดจากกองอุจจาระจึงไม่คาดคิดว่าแม่นางตระกูลหลี่ที่ทราบถึงเรื่องราวเหล่านั้นเป็นอย่างดีจะมีความรู้สึกที่ดีต่อเขาได้อย่างรวดเร็ว เมื่อถึงรุ่งเช้าทั้งสามจึงเริ่มออกเดินทางอีกครั้งซึ่งการเดินทางในพื้นที่รกร้างในระยะ 1,000 ลี้มีสัตว์อสูรให้พบเจออยู่บ้างแต่ก็เป็นเพียงสัตว์อสูรระดับแรกเริ่มไม่ทำให้การเดินทางล่าช้าแต่อย่างใดและเนื่องจากเป็นการเดินทางระยะไกลจึงไม่ได้ใช้ความเร็วเต็มกำลังในการเดินทางเพราะอาจสร้างภาระให้ร่างกายมากเกินความจำเป็น จนเมื่อเวลา2วันได้ผ่านพ้นไปพวกเขาได้ออกจากพื้นที่ดังกล่าวเข้าสู่เขตป่าเขาและได้เดินทางมาถึงโรงเตี๊ยมแห่งเดิมที่ได้พักก่อนเดินทางเข้าไปภายในป่าลมหวน คืนนี้เราจะพักกันที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้ก่อนพรุ่งนี้จึงค่อยออกเดินทางเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าไม่มีพบแขกแม้แต่คนเดียวซึ่งไม่ได้ทำให้แปลกใจอะไรเพราะบริเวณที่แห่งนี้ไม่น่าจะมีใครผ่านมามากนักเมื่อเห็นดังนั้นจึงได้เรียกเสี่ยวเอ้อมาเพื่อสั่งอาหารซึ่งก็เป็นคนเดิมกับครั้งที่แล้ว หลังจากที่อาหารได้ยกมาถึงโต๊ะทั้งสามได้เตรียมที่จะลงมือรับประทานกลับมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา หยุดก่อนซึ่งเป็นเสียงของจูเย่เว่ที่ร้องเตือนขึ้นมาอย่างรวดเร็วหลี่ฟางซินและเฟยซิ่วจึงมองมาทางเขาด้วยใบหน้าที่งุนงง ดูเหมือนว่าอาหารมื้อนี้จะมีปัญหาเป็นเสียงของจูเย่เว่ที่กล่าวออกมาอีกครั้งด้วยน้ำเสียงอันเย็นยะเยียก็พร้อมค่อยๆหันหน้าไปทางเสี่ยวเอ้อที่เพิ่งมาส่งอาหารที่โต๊ะของตนเมื่อครู่ เขาเองก็คาดไม่ถึงเช่นกันว่าทำไมเสี่ยวเอ้อผู้นี้ถึงต้องวางยาพิษแก่พวกตนเพราะครั้งที่แล้วที่พวกเขามาพักอาหารไม่ได้ถูกวางยาลงไปแต่อย่างใดและที่ตัวเขาตรวจสอบอาหารมันเป็นความเคยชินที่ติดมาจากโลกในอดีตที่เคยถูกคนที่เชื่อใจวางยาพิษทำให้ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เท้าข้างหนึ่งเคยเหยียบย่ำไปยังปรโลก หลี่ฟางซิ่นกลับรู้สึกประหลาดใจกับคำกล่าวของจูเยเว่เพราะเพียงแค่อาหารถูกวางลงบนโต๊ะกลับสามารถทราบถึงพิษที่อยู่ในนั้นได้ทันทีแต่จากเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาทำให้นางสงบสติลงและเชื่อว่าสิ่งที่เขากล่าวออกมาย่อมต้องมีเหตุผล แต่เฟยซิ่วนั้นเมื่อได้ยินคำกล่าวของนายน้อยตัวมันรีบลุกขึ้นยืนพร้อมกล่าวไปยังเสี่ยวเอ้อผู้นั้นด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว เจ้าหาที่ตายหรืออย่างไรกันถึงได้กล้าวางยาบนโต๊ะอาหารของพวกข้ามันมั่นใจเป็นอย่างมากว่าสิ่งที่นายน้อยกล่าวต้องเป็นความจริงเมื่อเสี่ยวเอ้อได้เห็นชายหนุ่มได้หันมากล่าวราวกับทราบในสิ่งที่ตนได้ทำลงไป ได้สร้างความประหลาดใจให้มันไม่น้อยแต่ครู่ต่อมามันกลับหัวเราะออกมาเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าถึงข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าทราบได้อย่างไรที่ข้าได้วางยาพิษในอาหารแต่เพียงแค่ระดับเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่3กลับกล้าที่จะกล่าววาจาเช่นนั้นออกมาไม่คิดว่ามันช่างน่าขบขันหรืออย่างไรถึงแม้แผนการของตนจะถูกจับได้แต่มิได้สร้างความรู้สึกกังวลใจให้แก่มันพร้อมกล่าวอย่างใจเย็นออกมาอีกครั้ง ที่ข้าใช้ยาพิษเพราะไม่ต้องการให้สถานที่ล่าเหยื่อของข้าเสียหายและต้องการให้พวกเจ้าไปสบายโดยไม่ต้องรู้สึกทรมานมากเกินไปดูเหมือนพวกเจ้าจะไม่เข้าใจในความหวังดีของข้าแม้แต่น้อยรอยยิ้มที่แลดูโหดเหี้ยมได้ฉายขึ้นบนใบหน้าแตกต่างจากท่าทางเสี่ยวเออที่อ่อนน้อมก่อนหน้าราวกับเป็นคนละคนกัน หลังจากได้ยินในสิ่งที่เสี่ยวเอ้อกล่าวจูเยเว่จึงได้เอ่ยถามในสิ่งที่ตนสงสัยมากที่สุดออกไป พวกข้าได้มาพักที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้ในครั้งที่แล้วทำไมเจ้าไม่ลงมือในตอนนั้นเป็นเพราะหากยามนั้นมันลงมือด้วยระดับเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่7ตัวเขาคงต้องตายไปโดยไม่สามารถตอบโต้แค่เพียงคิดสันหลังกลับเย็นวาบขึ้นมา ตอนที่48ประมือเมื่อเสี่ยวเอ้อเห็นถึงท่าทีใจเย็นไร้ซึ่งความหวาดกลัวของชายหนุ่มเบื้องหน้าถึงจะรู้สึกแปลกใจแต่มันคิดเพียงว่าบุรุษผู้นี้ต้องการแสดงความกล้าหาญออกมาต่อหน้าหญิงงามจึงได้กล่าวตอบกลับไปอย่างไม่ใส่ใจ ข้าจะตอบคำถามสุดท้ายของเจ้าเพื่อที่เจ้าจะได้ตายไปอย่างไม่ต้องกังวลใจเป็นเพราะมีศิษย์จากสำนักได้มาพักอาศัยในคืนนั้นทำให้ข้าไม่สะดวกที่จะลงมือและวันนี้กลับมีสินค้าชั้นดีมาถึงที่จะให้ข้าพลาดไปได้เยี่ยงไรหลังกล่าวจบเสี่ยวเอ้อผู้นั้นค่อยๆเลียริมฝีปากตนเองคล้ายพบเหยื่อพร้อมหันไปทางหลี่ฟางซิ่น ถึงมันจะมีความสามารถที่จะสังหารศิษย์จากสำนักต่างๆแต่ไม่สามารถลงมือโดยไม่คิดเพราะหากศิษย์ภายในสำนักที่ออกมาทำภารกิจได้หายตัวไปและเหล่าผู้อาวุโสได้ออกติดตามย่อมเป็นเรื่องยุ่งยากสำหรับมัน เมื่อหลี่ฟางซิ่นเห็นสายตาดังกล่าวที่จ้องมองมาความหวาดกลัวได้ผุดขึ้นมาจากภายในเผยแววตาที่สั่นไหวด้วยความกังวล หลังจากจูเย่เหวยได้ฟังถึงเหตุผลจึงได้ลอบถอนหายใจและรู้สึกขอบคุณในโชคชะตาของตนเพราะหากวันนั้นไม่มีศิษย์มีสำนักมาพำนักยังโรงเตี๊ยมแห่งนี้แล้วล่ะก็ขณะที่จูเย่เหวยยังคงครุ่นคิดอยู่นั้นเสียงจากด้านหน้ากลับดังขึ้นมาอีกครั้ง หมดเวลาตอบคำถามสำหรับพวกเจ้าแล้วเช่นนั้นคงถึงเวลาที่เจ้าทั้งสองจะได้ไปเยือนยมโลกส่วนแม่นางผู้นี้ข้าจะดูแลให้เป็นอย่างดีแต่เพียงมันพูดจบประโยคจูเย่เหวยได้กล่าวขึ้นมาเช่นกัน ใช่แล้วมันถึงเวลาตายแต่คิดว่าไม่ใช่ของพวกข้าละนะพร้อมมุมปากที่ยกยิ้มขึ้นมาอย่างเย้ยหยัน เมื่อได้ยินคำกล่าวและท่าทางอวดดีเซียวเอ้อไม่คิดจะต่อปากต่อคำอันใดอีกต่อไปมันเริ่มหมุนเวียนพลังลมปราณขึ้นมาเตรียมพร้อมที่จะสังหารชายหนุ่มที่ดูหยิ่งยโสเบื้องหน้าเป็นรายแรกหลี่ฟางซิ่นและเฟยซิ่วใบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดคล้ายไม่คาดคิดว่าโจรชั่วที่คิดสังหารพวกตนกลับมีระดับพลังลมปราณที่น่าสะพรึงกลัวถึงขั้นนี้เพราะยามเมื่อมันปลดปล่อยแรงกดดันออกมาถึงขั้นทำให้ลมปราณของหลี่ฟางซิ่นและเฟยซิ่วหมุนเวียนขึ้นมาได้อย่างยากลำบาก ความกังวลใจผุดขึ้นมาภายในจิตใจของหลี่ฟางซิ่นทันทีเพราะถึงนายน้อยจูเย่เหวยผู้นั้นจะแข็งแกร่งแต่รู้สึกยากที่จะทำใจให้เชื่อได้ว่าตัวเขานั้นจะมีระดับพลังใกล้เคียงกับศัตรูเบื้องหน้า แต่ในขณะที่นางกำลังเป็นกังวลร่างของจูเยเว่ได้ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าของทั้งสอง ข้ากำลังต้องการคู่มือเพื่อทดสอบพลังอยู่พอดี สิ้นคำกล่าวได้ปรากฏภาพลูกไฟอันคุ้นเคยออกมา แต่ครานี้กลับมีนับสิบลูกหล่อยวนอยู่ด้านหลัง เมื่อจูเยเว่ได้ชี้นิ้วไปยังเสี่ยวเอ้อผู้นั้น เวทอัคคีสังหารต่างพุ่งไปยังศัตรูเบื้องหน้าอย่างพร้อมเพรียง หลี่ฟางซิ่นและเฟยซิ่วเห็นภาพดังนั้น จึงรีบถอยออกจากระยะการต่อสู้ของทั้งสอง เพราะเกรงว่าอาจโดนลูกหลงจากการโจมตีดังกล่าวไปด้วย อะไรกัน เสี่ยวเอ้อผู้นั้นรู้สึกคาดไม่ถึงกับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชายหนุ่มที่ตนคิดว่าไร้พลังลมปราณใดๆกลับโจมตีมายังมันขณะที่กำลังพุ่งตัวออกไปอย่างไม่ทันตั้งตัว เมื่อเห็นว่าไม่สามารถหลบหลีกได้ทัน จึงเร่งรวบรวมปราณทั้งร่างใช้ออกทักษะป้องกันทันทีบอริเนมอมอมายมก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  เสียงแรงปะทะของเวทอัคคีสังหารดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากสิ้นเสียงดังกล่าว สภาพของโรงเตี้ยมอที่แลดูสวยงามก่อนหน้า กลับกลายเป็นซากปรักหักพังเหลือเพียงเศษไม้บางส่วน แต่เมื่อมองไปยังร่างของศัตรูกลับมีเพียงบาดแผลเล็กน้อยเท่านั้น เฮ้อก็แค่ลูกไม้ตื้นๆคิดว่าจะทำอันตรายแก่ข้าได้ ถึงแม้ตัวมันจะได้กล่าวออกมาเช่นนั้น แต่ภายในกลับลอบตกตะลึงอย่างหนัก เพราะชายหนุ่มที่อายุเพียงไม่เกิน 15-16 ปีกลับมีพลังโจมตีถึงระดับนี้ หากเมื่อครู่ตัวมันประมาทไม่ใช่ทักษะป้องกันแล้วแล้วก็อาจได้รับบาดเจ็บถึงขั้นสาหัส จูเยเว่ไม่ได้แปลกใจแม้แต่น้อยกลับกล่าวหยอกล้อกลับไปพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เช่นนั้นเจ้าลองรับมือลูกไม้ตื้นๆของข้าอีกสักครั้งก็แล้วกัน กระแสพลังงานสีเขียวเริ่มหมุนวนรอบตัวจูเยเว่พริบตาต่อมากลับปรากฏรากไม้ขึ้นมาจากพื้นดิน รัดพันเสี่ยวเอ้อผู้นั้นจนเกือบทั่วทั้งตัวเนื่องจากไม่สามารถสัมผัสกระแสลมปราณได้ทำให้ตัวมันตัดสินใจช้าไปจึงไม่สามารถหลบหนีได้ทันณนี้คือสิ่งใดกัน เสียงร้องตะโกนด้วยความหวาดกลัวดังขึ้นมา เพราะอำนาจของเวทพฤกษาพันธนาการได้รัดตรึงร่างของมันจนไม่สามารถขยับได้แต่เมื่อเสี่ยวเอ้อเริ่มสัมผัสได้ถึงบางอย่าง ตอนนี้มันได้เงยหน้าขึ้นมามองเหนือร่างของชายหนุ่มที่อยู่เบื้องหน้า กลับเห็นบางสิ่งที่คล้ายหอกแต่มีเพลิงลุกท่วมอยู่ ตอนนี้หัวใจของมันเต้นขึ้นมาอย่างรุนแรง สัญชาตญาณได้ร้องเตือนขึ้นมาอย่างไม่หยุด หากไม่เร่งหลบหนีออกไปมันต้องจบชีวิตลงอย่างแน่นอน มันจึงตัดสินใจเร่งพลังลมปราณทั้งหมดเพื่อใช้กำลังฉีกกระชากรากไม้ที่รัดพันตัวมันอยู่อย่างเต็มกำลัง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่หอกเพลิงสังหารได้พุ่งตรงมายังร่างมันด้วยเช่นกันบอริเนมอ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 เสียงระเบิดที่รุนแรงกว่าก่อนหน้าได้ดังขึ้นมา พร้อมหลุมที่กว้างกว่าร่างของมนุษย์ทั่วไปถึง10 เท่าที่เป็นผลจากพลังอำนาจจากเวทดังกล่าว มะมัน ตาย ไปแล้ว เสียงอันสั่นเครือดังลอดออกมาจากริมฝีปากอันเรียวบางของหลี่ฟางซิ่นเมื่อเห็นพลังทำลายที่เกินกว่านางจะจินตนาการได้ แต่เมื่อสิ้นเสียงของหลี่ฟางซิ่นเพียงชั่วครู่กลับมีร่างเงาสีดำได้พุ่งตรงมายังจูเยว่อย่างรวดเร็ว แต่ราวกับว่าจูเยว่คาดเดาไว้ล่วงหน้าว่าศัตรูยังไม่ตายเงาของวิหกเพลิงได้ปรากฏขึ้นด้านหลังอยู่ก่อนเพื่อรับการโจมตีที่กำลังมาถึง เรียง ร่างเงาสีดำที่โจมตีมายังจูเยเวได้หยุดลงเบื้องหน้าพร้อมสีหน้าไม่อยากเชื่อ หลังจากที่กระบี่ได้ฟันลงไปยังร่างชายหนุ่มกลับถูกฝ่ามือเพียงข้างเดียวรับเอาไว้อย่างง่ายดาย เพราะทักษะที่มันใช้ออกมาได้เผาผลาญปราณมากถึง1 ใน 3ทำให้แม้แต่ระดับเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่ 9 ยังเคยถูกมันลอบสังหารได้สำเร็จจะให้มันทำใจเชื่อได้อย่างไรว่าไม่สามารถทะลวงผ่านปราณของผู้เยาว์เบื้องหน้าลงได้ อีกทั้งพลังลมปราณที่ปลดปล่อยออกมา มันอะไรกัน เพียงแค่เชื่อมโยงชีพจรขั้นที่ 1 เท่านั้น มันคิดอยู่ภายในด้วยความหวาดกลัวว่าปีศาจเช่นใดที่ตัวมันกำลังสู้อยู่ด้วย แต่จูเยเวในตอนนี้กลับลอบปาดเหงื่ออยู่ภายในเพราะไม่คิดว่าศัตรูของตนจะมีทักษะโจมตีที่รุนแรงถึงระดับนี้ เพราะหากมันอยู่ขั้นเชื่อมโยงขั้นที่ 8 แล้วใช้ทักษะดังกล่าวแล้วก็ คงสามารถฝ่าปราณคุ้มกายตนเข้ามาได้ เป็นเพราะจูเยเว่ได้ใช้เวทกายาทองคำหลอมรวมเข้ากับทักษะกายวิหกเพลิงทำให้ตัวเขาตอนนี้มีพลังป้องกันเทียบได้กับระดับเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่ 9 กลับมีระดับเพียงเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่ 1 เท่านั้นเสียงของหลี่ฟางซิ่นดังขึ้นพร้อมกับสีหน้าที่ตื่นตะลึงเพราะเป็นครั้งแรกหลังจากที่ออกจากป่าลมหวนที่นางสามารถสัมผัสได้ถึงพลังลมปราณของบุรุษผู้นี้ตอนที่ 49 แปดฉีเจ้าสัตว์ประหลาดเสียงประชดประชันของลี่อินดังขึ้นจากในดวงจิตถึงแม้นางที่ถูกกล่าวว่าเป็นอัจฉริยะในที่ที่จากมายังรู้สึกต้อยต่ำอยู่ภายในเมื่อต้องมาเทียบกับบุรุษผู้นี้เพราะหากมีระดับเทียบเท่าเขาตัวนางคงไม่สามารถรับพลังโจมตีเมื่อครู่ได้ในขณะที่ศัตรูเบื้องหน้าแสดงสีหน้าประหลาดใจอยู่นั้นจูเยเว่จึงปล่อยหมัดโจมตีออกไปทันทีเมื่อเสี่ยวเอ้อเห็นการโจมตีที่กำลังพุ่งมาในระยะประชิดกลับตอบสนองกลับอย่างรวดเร็วยกแขนซ้ายขึ้นมาป้องกันเพราะไม่สามารถชักกระบี่คืนกลับมาเพื่อรับการโจมตีดังกล่าวได้ทัน พละกอ อากกกกิโลกรัมขักแขนข้าเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานดังขึ้นมาแขนซ้ายที่ยกขึ้นมาปัดป้องเมื่อครู่กลับกลายเป็นสีดำเพราะถูกเผาจนไม่เกรียม แม้แต่กระดูกภายในยังถูกบดขยี้จนละเอียดใบหน้าของเสี่ยวเอ้อบิดเบี้ยวคล้ายคนใกล้ตายมันพยายามข่มความเจ็บปวดลงไปอย่างสุดกำลังแล้วจึงสูดลมหายใจยาวเข้าไปพร้อมกล่าวบางสิ่ง เจ้ามีนามว่าอะไรสามารถสัมผัสได้ถึงความเจ็บแค้นภายในน้ำเสียงที่กล่าว ไม่ทันที่จูเยเว่จะได้กล่าวสิ่งใดออกไปกลับเป็นข้ารับใช้ที่ตะโกนดังขึ้นมา เจ้าคงตายตาไม่หลับสินะหากไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สังหารเช่นนั้นจงฟังให้ดีนายน้อยของข้าแซ่เฟยมีนามว่าจูเยเวแห่งเมืองแสงอรุณเมื่อทราบแล้วเจ้าก็ควรรีบตายตายไปซะเฟยซิ่วตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงเหยียดหยามเพราะเมื่อครู่ศัตรูเบื้องหน้าได้กล่าววาจาดูถูกตัวมันเมื่อได้โอกาสมีหรือที่จะไม่เอาคืนอีกทั้งมันยังรู้สึกภูมิใจในตัวนายน้อยอย่างถึงที่สุดจนอยากป่าวประกาศให้ผู้คนได้รับรู้ว่าชายหนุ่มผู้นี้คือนายน้อยของมันหลี่ฟางซิ่นที่ยืนอยู่ข้างเฟยซิ่วถึงกับพูดไม่ออกเพราะข้ารับใช้ผู้นี้ได้กล่าวออกมาด้วยความภาคภูมิใจเสมือนเป็นผู้ลงมือจัดการศัตรูเบื้องหน้าด้วยตนเอง จูเยเวดีข้าไปฉีต้องมาทวงหนี้แค้นครั้งนี้แน่หวังว่าครั้งหน้าเจ้าจะสามารถเอาชีวิตรอดไปจากข้าได้พร้อมลมปราณที่หมุนเวียนขึ้นมาอย่างรวดเร็วร่างของมันจึงค่อยเลือนหายไป จูเยเวที่คิดหมุนเวียนพลังลมปราณเพื่อติดตามมันไปเพื่อสังหารกลับต้องประหลาดใจขึ้นมาเพราะความเร็วเมื่อสักครู่ของไปฉีกลับเร็วกว่าความเร็วสูงสุดของตนอีกทั้งยังไม่สามารถสัมผัสได้ถึงตัวมันในระยะเวทค้นหาอีกด้วยตัวเขาคาดว่าศัตรูผู้นี้อาจใช้ทักษะลับบางอย่าง ครู่ต่อมาร่างที่แขนไม่เกรียมกลับปรากฏกายขึ้นมาห่างออกไปจากบริเวณต่อสู้เมื่อครู่นับสิบลี้ ไอกอแค่แค่แค่เลือดกองโตได้ถูกกระอักออกมาซึ่งเป็นผลจากการที่ตัวมันได้ฝืนใช้ทักษะลับอย่างที่จูเยเวคาดคิดทำให้มีความเร็วเทียบเท่ากับระดับหลอมกายาแต่ก็เพียงชั่วครู่เท่านั้นและยังทำให้บาดเจ็บภายในต้องใช้เวลาฟื้นตัวอย่างน้อย3วันเต็มๆเพื่อฟื้นฟูแต่ทักษะนี้ได้ทำให้มันรอดชีวิตจากอันตรายมาได้นับครั้งไม่ถ้วน มันเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับอารมณ์โกรธแค้นคล้ายมีเปลวเพลิงเผาไหม้อยู่ในอกมันพยายามสงบสติอารมณ์ลงพร้อมปาดเลือดที่มุมปากจากนั้นจึงเริ่มก้าวเดินไปข้างหน้าโดยไม่หันหลังกลับไปมอง ถึงแม้จูเยเวจะรู้สึกไม่สบายใจอยู่บ้างที่ไม่สามารถสังหารศัตรูลงได้แต่หาได้เก็บเอามาใส่ใจเพราะหากศัตรูผู้นั้นยังกล้าที่จะกลับมาทั้งที่รอดชีวิตไปได้เขาก็พร้อมที่จะทำให้มันไม่สามารถกลับไปได้ทั้งที่ยังมีลมหายใจ เสียงของหลี่ฟางซิ่นดังขึ้นมาพร้อมกับกล่าวถามในเรื่องที่ติดอยู่ในใจ ศัตรูเมื่อครู่มักมีระดับพลังถึงขั้นใดกันเฟยซิ่วได้หันไปจ้องมองยังจูเย่เหวยด้วยความสงสัยเช่นกันเพราะตัวมันก็ไม่สามารถสัมผัสถึงระดับพลังของศัตรูได้ รู้สึกว่ามันจะอยู่ในระดับเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่7ดวงตาที่โตอยู่แล้วของนางกลับแทบจะถลนออกมาถึงแม้นางจะคาดเดาไว้แล้วแต่ก็ยังยากที่จะรับได้เพราะในตอนแรกที่คิดนายน้อยผู้นี้น่าจะอยู่ในระดับเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่ 4-5 เท่านั้นจากพลังที่ใช้สังหารสัตว์อสูรภายในป่าลมหวนแต่ใครจะไปคิดว่าตัวนางจะยังคงดูแคลนเขาเกินไป หยุดเสียงกลืนน้ำลายของนางดังขึ้นมาก่อนที่จะกล่าวถามออกไปอีกครั้ง และแล้วระดับพลังที่ข้าสัมผัสได้เพียงชีพจรขั้นที่1คือระดับพลังที่แท้จริงของเจ้าเช่นนั้นหรือตัวนางยังคงคาดเดาว่าเขาคงใช้วิธีการบางอย่างเพื่อที่จะปกปิดพลังของตนไม่เช่นนั้นผู้คนที่ทั่วทั้งเมืองต่างทราบดีว่าไร้วรยุทธ์กลับมีพลังที่สูงถึงระดับนี้ได้อย่างไรแต่คำตอบที่ออกมาก็ไม่ได้เป็นดั่งที่นางหวังเอาไว้ เพียงเชื่อมโยงชีพจรขั้นที่1อย่างที่เจ้าสัมผัสได้จะเจ้าด้วยท่าทีและน้ำเสียงที่ตอบกลับมาไม่แลดูว่าเป็นการโกหกแม้แต่น้อยหรือว่าบุรุษผู้นี้คือเทพเซียนกลับชาติมาเกิดซึ่งหากคนทั่วทั้งเมืองบอกว่านางเป็นอัจฉริยะแต่เมื่อเทียบกับนายน้อยผู้นี้นางจะไม่กลายเป็นเพียงตัวตลกเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่าตนเองถึง6ระดับหากตัวนางไปบอกผู้อื่นใครเล่าจะเชื่อที่นางพูดแม่นางหลี่อย่างที่ข้าเคยกล่าวเอาไว้ถึงแม้นายน้อยของข้าจะยังไม่ถึงระดับที่เหนือกว่าเชื่อมโยงชีพจรแต่ท่านควรฟังคำของนายน้อยข้าจะดีที่สุดเพราะเพียงแค่ระดับนั้นสำหรับนายน้อยของข้ามันก็เพียงแค่ทางผ่านประโยคที่คุ้นหูจากปากของเฟยซิ่วดังขึ้นมาถึงแม้จะเป็นความจริง เพราะด้วยพรสวรรค์ระดับสัตว์ประหลาดเช่นนี้แต่เมื่อได้ออกมาจากปากของข้ารับใช้ผู้นั้นที่ยิ้มกระหยิ่มออกมาขณะที่กล่าวทำให้ตัวนางรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เมื่อได้กล่าวพูดคุยกันเสร็จสิ้นจึงได้แยกกันหาพื้นที่พักผ่อนของตนเองเพราะโรงเตี๊ยมถูกทำลายจากการต่อสู้เมื่อครู่ทำให้ทั้ง3คนต้องนอนท่ามกลางป่าเขาเช่นเดิม หลังจากที่พักผ่อนกันเต็มที่จนเช้าวันต่อมาพวกเขาได้เริ่มออกเดินทางต่อทันทีระยะทางจากที่อยู่จนถึงเมืองแสงอรุณนั้นห่างออกไปประมาณ 9,000 ลี้แต่ด้วยความเร็วที่พวกเขาได้เดินทางทำให้จูเย่เหวยคิดว่าต่อให้ไม่ต้องรีบเร่งก็ยังคงสามารถไปทันเวลาที่กำหนด เวลาได้ล่วงเลยผ่านไปถึง20วันที่ทั้ง3คนได้เดินทางร่วมกันมาซึ่งระหว่างทางไม่เจออุปสรรคใดๆแม้แต่น้อยและในวันพรุ่งนี้ก็จะถึงเมืองแสงอรุณที่อยู่ห่างออกไปไม่ถึงพันลี้พวกเขาจึงเริ่มพักผ่อนในช่วงเวลาใกล้ค่ำเช่นที่ผ่านมา